สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆสำหรับใครที่ใช้แท็บเล็ต HUAWEI นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานแท็บเล็ตส่วนมากนะครับเขาจะมีในส่วนของตัวแถมเคสหรือว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมาให้ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วเราใช้งานส่วนใหญ่ก็จะตั้งกับเคสใช้เป็นแนวนอนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางแอปพลิเคชันเนี่ยเมื่อเราเปิดเข้าใช้งานมันจะเด้งเป็นแนวตั้งนะครับเวลาใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกสบายอย่างก่อนหน้านี้มันจะเจอแอปเยอะที่เวลาเปิดเข้ามามันบังคับใช้เป็นแนวตั้งแต่ว่าเมื่อซอฟต์แวร์ใหม่ๆเขาอัปเดตมามันก็จะรองรับให้แอปมันทำงานแนวนอนมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางแอปจริงๆที่ยังไม่สามารถใช้งานเป็นแนวนอนได้นะครับอย่างเช่นแอปตัว Monomax เมื่อเราเปิดเข้าใช้งานนะครับเขาจะเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้มันไม่เต็มจอใช่ไหมครับถ้าเราใช้งานแนวนอนอยู่แต่ถ้าเราอยากเต็มจอมันจะมีสัญลักษณ์ ตัวขยายมุมบนซ้ายเมื่อเราแตะไปปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนจากในส่วนของตัวแนวนอนเป็นแนวตั้งทันทีเลยนะครับทีนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกในการดูหรือว่าการใช้งานนะครับเพราะส่วนมากที่บอกไปแล้วว่าหลายคนก็จะใส่เคสพอใส่เคสเนี่ยมันก็จะวางเป็นแนวนอนซะส่วนใหญ่นะครับทีนี้วิธีการแก้จะต้องโหลดแอปพลิเคชันมาควบคุมการใช้งานแอปให้มันบังคับใช้เป็นแนวนอนนะครับซึ่งแอปที่ผมจะแนะนำชื่อว่า Control Screen Rotation นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันต้องโหลดผ่านตัว Aura Store นะครับหรือเราจะโหลดผ่าน Aura Store เลยก็ได้หรือบางเครื่องก็ไม่มีก็เข้า App Gallery ก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่า Control นะครับ Screen Rotation นะครับ หน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดรับเลยนะครับหน้าตาของแอปมันจะเป็นตัวเนี่ยฮะเป็นตัวนี้นะฮะ ให้เรากดรับเลยมันจะเด้งเข้ามาที่ตัว Play Store Gbox นะครับเราก็กดติดตั้งลงไปนะฮะ หรือเราจะโหลดผ่านตัว Aura Store ก็ได้หรือว่าใครใช้แอปดาวน์โหลดตัวอื่นก็แล้วแต่เลยนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับให้ติดตั้งลงบนตัวเครื่องเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดอนุญาต และเขาก็จะเด้งมาให้เรากดเปิดอนุญาตนะครับเราก็เลื่อนหาแอปตัว Control Screen Rotation แล้วก็แตะเข้าไปกดอนุญาตนะครับให้แสดงเหนือแอปอื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาหลังจากนั้นให้เรากดคำว่า Start Service นะครับซึ่งแอปตัวนี้เป็นแอปฟรีนะมันมีเวอร์ชันเสียเงินด้วยแต่ที่เราโหลดแนะนำมาเป็นตัวเวอร์ชันฟรีทีนี้ถ้าเราใช้งานอยู่บางแอปที่เราใช้งานเป็นแนวนอนแล้วมันเด้งเป็นแนวตั้งให้เรามาลองดูตรง Start Service มันอาจจะเด้งปิดนะครับเรามาเปิดใหม่อีกครั้งเท่านั้นเองนะครับเมื่อเราทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันจะมีแถบแจ้งเตือนมุมด้านบนอยู่นะครับผมแนะนำว่าเราปัด จากทางไปทางซ้ายมือนะครับแล้วกดตั้งค่านะครับแล้วก็กดปิดแจ้งเตือนเลยก็ได้เพราะว่าการแจ้งเตือนมันค่อนข้างกว้างใหญ่เมื่อกี้นะมันก็จะเกะกะการแจ้งเตือนอื่นนะครับผมก็จะปิดไปเลยโน้ไม่ให้มันแจ้งเตือนเพราะเราตั้งค่าแค่ตรงนี้อย่างเดียวทีนี้เรามาลองเปิดแอปตัว Monomax ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ แล้วเมื่อเรากดขยายจากเมื่อกี้เมื่อเรากดขยายใช่ไหมครับมันจะเด้งเป็นในส่วนของตัวแนวตั้งทันทีเลยเดี๋ยวเรากดขยายดูนะครับ นี่มันก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้บางแอปเนี่ยแล้วมันเด้งเป็นแนวตั้งนะครับแล้วอยากให้ใช้เป็นแนวนอนให้เราโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้ดูนะครับแอปที่ชื่อว่า Control นะครับ Screen Rotation นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้ามาแล้วก็กดคำว่า Start Service เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันที่เมื่อเราเปิดเข้าใช้งานแล้วมันเด้งเป็นแนวตั้งมาให้ใช้งานเป็นแนวนอนได้แล้วนะครับก็หวังว่า คลิปสั้นๆคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆผู้ใช้งานนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ